บอกหลายเทื่อแล้ว เป็นแม่ยาแม่ยิ่ง อย่านอนงาง อย่านอนหงาย อีนางถุงทอง คนผ่านไปผ่านมา มันอุจจาตาเขา เดี๋ยวเขาสิหาว่าบ่บอก บ่สอนแมวอีกละ ไอ้ขันเงิน ขันเงิน อันนี้ อีนาง ถุงเงินครับ แม่ ของ ไอ้ ขันเงิน อย่าสับสนเด้อพี่น้อง เฝ้าแม่อยู่สิละหมอนี่ ย่านเขามา หาแม่มัน นั่นหันบอกแล้วเพิ่นก็ลุกตัว คือจะอายใช่ไดบุ จำไว้ที่หลังน่ะอย่านอนหงายเฮียนเฮาแหงตะ จิตหนทางอยู่ หญ้าติดคอ มาหัดแห้งทีละ ยายเนื้อ มัดข้อแน่นแท้ เดี๋ยวสิย้ายออกให้ไม่อยู่ ไหนคอไอ้ขันเงิน เอออันนี้พอดี บ่แน่น บ่หลวมเกินไป ดูสิ อีนางถุงเงิน อันนี้แน่นอีหลีว่ะ ลูกตายครับอีนางถุงทองนี่ลูกสามตัวตายหมด อีนางถุงเงินกับลูกสามตัวแต่เหลือตัวหนึ่งครับ เลี้ยให้แม่เสร็จแล้วว่าที่นี่ ครับพี่น้องครับบ่มีหยังกะไทยแมว สามตัวนี่ละให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก <laughs> มื้อนี้หนาวคักอีหลีพี่น้อง จักสิอาบน้ำได้บ่บุ รอลุ้นกันต่อไปครับว่าสิอาบได้บ่อาบบ่ได้ก็ต้มน้ำร้อนแล้ววะ <laughs> เฮ็ดจังไดครับบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่น พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนกับความเจ็บอย่าสะได้ความไข้อย่าสมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน มันรอถ่ายกินเขาพี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับ